เพราะคำตอบมีอยู่ในหนังสือ เดินทางและเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ พร้อมกับความเพลิดเพลินจากหนังสือ ดำเนินรายการโดยอาจารย์หนุ่ม ดร.Sarawut Thongsrikum ในรายการชั่วโมงหนังสือ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัย ระบบ AM ความถี่ 1,467 กิโลเฮิรตซ์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับเข้าสู่รายการชั่วโมงหนังสือกับผมอาจารย์หนุ่ม Sarawut Thongsrikum เราจะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 18 น.ถึง 19 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และการเตือนภัยภาคกลาง รายการชั่วโมงหนังสือก็จะหยิบยกเอาหนังสือดีๆนะครับมาเล่าสู่กับคุณผู้ฟังกันสำหรับในวันนี้หนังสือที่ผมจะมาชวนคุณผู้ฟังคุยนะครับก็คือหนังสือที่ชื่อว่า 33 วิธีปฏิวัติร่างกายไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์ซึ่งเขียนโดยคุณหมอ Shirasawa Takuji และก็แปลโดยคุณภัทรสร คูพิพัฒน์จากสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กนะครับโอ้แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจมากๆแล้วนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าโรคอัลไซเมอร์ในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากสาเหตุของสภาวะสมองเสื่อมแล้วก็เป็นโรคที่พบได้ตามผู้สูงอายุนะครับโรคอัลไซเมอร์ในตอนนี้ก็ถือว่ายังเป็นภัยทางสุขภาพที่ยังไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้นะครับซึ่งสาเหตุของโรคอัลไซเมอร์ก็เกิดจากสภาวะสมองเสื่อมซึ่งเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดเลยนะครับโดยความชุกของโรคเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามช่วงอายุซึ่งความชุกในร้อยละ10ถึง 15% เนี่ยนะครับก็จะพบในประชากรที่มีอายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไปและก็จะพบร้อยละ 20 ถึง 30% ในประชากรที่อายุมากกว่า 80 ปีนะครับซึ่งสาเหตุของโรคอัลไซเมอร์ที่ผมบอกว่ามาจากภาวะสมองเสื่อมเนี่ยนะครับคำว่าสมองเสื่อมก็เป็นภาวะที่สมรรถภาพการทำงานของสมองของเราเนี่ยถดถอยบกพร่องไปในด้านการรู้คิดซึ่งก็ได้แก่ความจำการตัดสินใจการวางแผนหรือการรับรู้การบริหารจัดการหรือแม้กระทั่งการรับรู้รูปทรงการกะระยะต่างๆการสื่อสารการใช้ภาษารวมไปถึงสมาธิและก็ความใส่ใจ ด้วยนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งผลกระทบนี้ก็ยังก่อให้เกิดปัญหาในการประกอบกิจวัตรประจำวันและก็การเข้าสังคมอีกด้วยนะครับ ทีนี้โรคอัลไซเมอร์เนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่ามันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในสมอง จนบางส่วนของสมองเราเนี่ยทำหน้าที่ลดลง เกิดการฝ่อทำให้กระทบกับการทำงานของสมองในส่วนนั้นๆ และก็แสดงอาการต่างๆ อย่างที่ว่าออกมานะครับ หรืออาจจะเป็นอาการเริ่มต้นอย่างเช่น หลงลืม ถามซ้ำๆ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดของโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งมีการศึกษาพบว่าจะพบในสมองของผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้เนี่ย มันมีการสะสมของโปรตีนบางชนิดอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็ชื่อว่า 33 วิธีปฏิวัติร่างกายไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์นะครับ ซึ่งก็เขียนโดยนายแพทย์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ คุณหมอ Shirasawa Takuji ซึ่งก็เป็นหนังสือที่รวบรวมวิธีหลีกเลี่ยงโรคอัลไซเมอร์ แบบฉบับของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองเสื่อมชาวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งหากเราเข้าใจสาเหตุและก็พร้อมที่จะรับมือก็สามารถที่จะป้องกันแล้วก็ฟื้นฟูโรคอัลไซเมอร์ให้ดีขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็ยังให้ความรู้แล้วก็ดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโรคอัลไซเมอร์ โดยมีการเริ่มตั้งแต่การปูพื้นฐานไปเลยนะครับ เกี่ยวกับโรคทั้งสาเหตุของการเกิดรวมถึงชนิดของโรคอัลไซเมอร์ต่างๆ และจากนั้นเนี่ยหนังสือก็จะเริ่มเข้าสู่ไฮไลท์ซึ่งเป็นชื่อเรื่องของหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ ก็คือ 33 วิธีดูแลสุขภาพองค์รวมในทุกๆด้านของร่างกายเราเนี่ยนะครับ เพื่อป้องกันไปจนถึงการชะลอการดำเนินการเกิดขึ้นของโรคอัลไซเมอร์ โดยจะเน้นไปที่วิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตของเรานั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร การดำเนินชีวิตประจำวัน การออกกำลังกาย การพักผ่อน และก็รวมไปถึงการเข้าสังคมด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็ยังปิดท้ายด้วยคำถาม พร้อมคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ เช่น วิธีการกระตุ้นการทำงานของสมอง เคล็ดลับดูแลสุขภาพของสมองของเราเนี่ยนะครับ และก็รวมไปถึงเคล็ดลับการรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ซึ่งนายแพทย์ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็ได้นำเสนอว่าวิธีปฏิบัติตาม 33 วิธีของเขา ซึ่งหากเราเนี่ยนำมาใช้ปฏิบัติตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เช่นยังอยู่ในช่วงวัยหนุ่มสาววัยทำงาน หรือช่วงกลางคนเนี่ยนะครับ แต่เนิ่นๆก็จะไม่ต้องสูญเสียช่วงเวลาหลายสิบปีข้างหน้าไปอย่างสูญเปล่าแน่นอนด้วยอาการของโรคอัลไซเมอร์นะครับ ซึ่งที่มาของ 33 วิธีนี้นะครับ นายแพทย์ท่านนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันเริ่มต้นมาจากในปีคริสตศักราชที่ 2014 หรือประมาณ 7 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีวิทยานิพนธ์ที่น่าสนใจตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ของประเทศอังกฤษที่ชื่อว่า The Lancet Neurology นะครับโดยกล่าวว่าโรคอัลไซเมอร์อาจป้องกันได้หากเราเนี่ยมีการหลีกเลี่ยงปัจจัยทั้ง 7 อย่างดังต่อไปนี้นะครับโดยข้อแรกนะครับก็เป็นปัจจัยทางด้านโรคเบาหวานข้อที่ 2 โรคความดันโลหิตสูงข้อที่ 3 โรคอ้วนข้อที่ 4 ปัจจัยในการออกกำลังกายไม่เพียงพอข้อที่ 5 โรคซึมเศร้าข้อที่ 6 ได้รับความรู้ไม่เพียงพอและข้อที่ 7 ก็คือการสูบบุหรี่นั่นเองนะครับซึ่งแนวคิดที่ว่าโรคอัลไซเมอร์เป็นโรคที่ป้องกันได้หากมีความตั้งใจจริงจึงเริ่มกลายเป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับจนกระทั่งในปีคริสตศักราชที่ 2017 หรือในอีก 3 ปีต่อมานะครับทางดร.เบรเดนเซนนะครับก็ได้เสนอแนวคิดที่ชื่อว่า Recode Protocol ขึ้นมานะครับทำให้เกิดสมการใหม่ที่ว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยมันเท่ากับโรคที่ฟื้นฟูได้ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่มาสู่การเขียน 33 วิธีนี้ของคุณหมอท่านนี้นั่นเองนะครับซึ่งทั้ง 33 วิธีนี้นะครับคุณหมอเขาก็ได้แบ่งเป็น 6 หมวดหมู่ย่อยๆในการปฏิบัติโดยหมวดแรกก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกฎเหล็กเกี่ยวกับอาหารและการกินนั่นเองนะครับหมวดที่ 2 ก็คือเกี่ยวข้องกับอาหารและวัตถุดิบที่แนะนำให้งดนะครับหมวดที่ 3 จะเป็นเรื่องของอาหารและก็สารอาหารที่ควรบริโภคและก็หมวดที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิต หมวดที่ 5 จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายและหมวดสุดท้ายเป็นเรื่องของประเด็นการใส่ใจสุขภาพนะครับคุณผู้ฟังไม่รอช้ากันแล้วนะครับไปดูวิธีที่ 1 กันดีกว่านะครับที่คุณหมอท่านได้นำไว้ว่าหากเราอยากจะห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์เนี่ยมันควรที่จะมีวิธีปฏิบัติแต่เนิ่นๆอย่างไรกับตัวเราเองบ้างนะครับวิธีแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเลือกผลิตภัณฑ์อาหารจากธรรมชาติมากกว่าอาหารแปรรูปนะครับซึ่งประเด็นในเรื่องนี้ก็คือเพราะว่าอาหารแปรรูปเนี่ยมันทำร้ายกระเพาะอาหารและลำไส้ไปจนถึงส่งผลทั่วทั้งร่างกายได้จึงควรใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบในการทำอาหารไม่เลือกเพราะความสะดวกเพียงอย่างเดียวนะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าให้เราเนี่ยรับประทานแต่อาหารธรรมชาติไม่แตะต้องอาหารแปรรูปเลยนะครับแต่สัดส่วนของอาหารแปรรูปในอุดมคติที่คุณหมอท่านวางไว้ก็คือต่ำกว่า10% ของอาหารที่เรารับประทานต่อมื้อทั้งหมดนะครับคุณผู้ฟัง วิธีที่2นะครับก็คือการตั้งเป้าหมายว่าควรที่จะกินมังสวิรัตินะครับแต่ควรที่กินแบบ สบายๆนะครับไม่เคร่งครัดซึ่งแนวทางในการปฏิบัติตามข้อนี้ก็คือการกินมังสวิรัติโดยกินโปรตีนจากสัตว์ด้วยนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่ารับประทานแต่แป้งแล้วก็ผักนะครับแต่ควรที่จะเน้นโปรตีนจากสัตว์ไปด้วยนะครับนั่นก็คือการกินมังสวิรัติแบบไม่เคร่งครัดนั่นเองนะครับวิธีที่3ก็คือควรที่จะหลีกเลี่ยงวิธีทำอาหารที่มันมีโอกาสไหม้ได้นะครับซึ่งความไหม้สำหรับอาหารบางอย่างนะครับมันก็เป็นความอร่อยเป็นความเกรียมความกรุบกริบนะครับผมเองเนี่ยก็ชอบรับประทานอาหารที่ปิ้งย่างไม่ไหม้เหมือนกันนะครับแต่ความอร่อยเช่นนี้มันอาจจะมีสารที่น่ากังวลอยู่นะครับลองสรรหาเมนูอร่อยๆที่ปรุงด้วยความร้อนต่ำหรือไม่ผ่านความร้อนกันจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับเพราะว่าไอ้ส่วนที่ไหม้เนี่ยมันจะมีสารอยู่นะครับซึ่งไอ้สารตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสารที่น่ากลัวทำให้เกิดภาวะเครียดและก็นำไปสู่อาการอักเสบโรคเบาหวานหรืออาการเจ็บป่วยเรื้อรังอื่นๆได้ซึ่งแน่นอนนะครับว่านั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ดังนั้นหากเราหลีกเลี่ยงสารตัวนี้ได้ซึ่งมากับความไหม้ของอาหารเนี่ยนะครับมันก็ย่อมที่จะดีกว่านั่นเองนะครับคุณผู้ฟัง วิธีที่4ก็คือควรที่จะงดของทอดเช่นพวกของชุบแป้งทอดทั้งหลายนั่นเองนะครับซึ่งในตัวอย่างอาหารที่คุณหมอยกมาก็คือกุ้งชุบแป้งทอดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอาหารโปรดเลยนะครับของคนญี่ปุ่นเขานะครับซึ่งคนจำนวนมากเนี่ยมักจะชอบอาหารทอดซึ่งมันส่งผลเสียต่อสมองเป็นอย่างมากอาจเลือกวิธีทำอาหารประเภทอื่นแทนนะครับซึ่งก็เหมือนกับของไหม้นั่นเองนะครับซึ่งก็ก่อให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ ข้อที่5นะครับอดอาหารวันละ 8-12 ชั่วโมงซึ่งการอดอาหารเนี่ยก็เป็นวิธีที่หลายคนคาดหวังว่าจะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นซึ่งสิ่งสำคัญในการป้องกันโรคอัลไซเมอร์ก็คือการเพิ่มระยะเวลาที่อดอาหารใน1วันทีละนิดนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าหากเราเนี่ยสามารถอดอาหารได้ครึ่งวันจนเป็นนิสัยก็จะห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์นะครับเพราะว่าระหว่างที่เราอดอาหารเนี่ยก็จะมีการสร้างสารคีโตบอดีทำให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในภาวะคีโตซินซึ่งภาวะคีโตซินนี้เองนะครับก็จะช่วยให้เราห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์ได้เนื่องจากการอดอาหารเนี่ยก็จะทำให้ความไวต่อสารอินซูลินดีขึ้นส่งผลให้ประสิทธิภาพด้านการรับรู้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งช่วงเวลาที่อดอาหารที่เขาแนะนำนะครับก็ควรที่จะเป็นช่วงหลังอาหารเย็นไปจนถึงเช้าวันถัดไปซึ่งระยะเวลาที่ดีก็คือ8ชั่วโมงแต่หากทำได้ก็แนะนำให้อด12ชั่วโมงไปเลยนะครับ โอ้โหมาถึงวิธีที่6แล้วแต่เดี๋ยวช่วงนี้นะครับพักฟังเพลงเพราะๆกันก่อนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยกลับมาต่อกันอีก28วิธีที่เหลือกันนะครับคุณผู้ฟัง
รายการชั่วโมงหนังสือ
เดี๋ยวเรามาต่อกันถึงหนังสือที่เราคุยกันไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ 33 วิธีปฏิวัติร่างกายไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์ จากนายแพทย์ Shirasawa Takuji นะครับ ซึ่งก็ได้ศึกษาแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็ได้ค้นพบแนวคิดที่ว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยมันสามารถป้องกันแล้วก็ยับยั้งได้ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ได้รวบรวมมาเป็น 33 วิธีในการปฏิบัติร่างกายของเราเนี่ยต่อพฤติกรรมการรับประทานอาหาร การใช้ชีวิตเพื่อที่จะให้ห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์ในบั้นปลายชีวิตของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งในเบรกที่แล้วผมก็ได้พูดไป 5 วิธีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีก 28 วิธีที่เหลือกันดีกว่านะครับคุณผู้ฟัง ไม่รอช้าไปกันเร็วๆเลยดีกว่านะครับ วิธีที่ 6 นะครับ คุณหมอได้แนะนำว่าควรที่จะหลีกเลี่ยงน้ำตาลและก็สารให้ความหวานเท่าที่จะทำได้ ซึ่งน้ำตาลเนี่ยก็มีหลายประเภทเลยนะครับ ทั้งยังมีความเสี่ยง ซึ่งไม่ได้มีเพียงโรคอ้วนเท่านั้น แต่อาจทำให้สมองของเราเนี่ยทำงานผิดปกติหรือเป็นอัมพาตได้เลยนะครับ วิธีที่ 7 ก็คือลดการบริโภคอาหารจากแป้งสาลี ซึ่งคนจำนวนมากเนี่ยก็ชอบอาหารที่ทำจากแป้งสาลี เช่นขนมปังหรือว่าเส้นต่างๆนะครับ แต่ความชอบเช่นนี้ก็อาจจะทำให้กระเพาะอาหารและลำไส้เกิดช่องว่างระหว่างเซลล์เยื่อบุผนัง และก็นำไปสู่โรคอัลไซเมอร์ได้นะครับคุณผู้ฟัง วิธีที่ 8 น้ำหวานที่วางขายทั่วไป แม้ไม่มีน้ำตาลก็ไม่ควรที่จะไปแตะนะครับ นับว่าเป็นการรับมือกับโรคอัลไซเมอร์ที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ วิธีที่ 9 ก็คือคุณหมอให้หลีกเลี่ยงการสั่งพวกเซตอาหาร พวกอาหาร junk food ทั้งหลายนะครับ ที่เป็นพวก big set ใหญ่ๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับของทอดต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็เป็นผลที่ทำให้สมองของเราเนี่ยนะครับ เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ วิธีที่ 10 ให้รับประทานข้าวขาววันละ1ถ้วยก็เพียงพอ ยิ่งถ้าเปลี่ยนเป็นข้าวกล้องได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ วิธีที่ 11 ก็ควรที่จะเลือกปลาขนาดเล็ก ขนาดกลางมากกว่าปลาขนาดใหญ่ และก็ควรที่จะเลือกปลาในธรรมชาติมากกว่าปลาเลี้ยงในการรับประทานอาหารนะครับ วิธีที่ 12 หากต้องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็แนะนำให้ดื่มไวน์ธรรมชาติไม่เกิน 2 แก้วก็จะเป็นการดีนะครับ วิธีที่ 13 ก็ควรที่จะเน้นบริโภคอาหารที่ช่วยขจัดสารพิษ เช่น กระเทียม ขิง สาหร่าย ผักชีเป็นต้นนะครับ คุณผู้ฟัง วิธีที่ 14 ก็ควรที่จะรับประทานอาหารหมักดองบ้างนะครับ เพราะว่าการสร้างสมดุลจุลินทรีย์ลำไส้ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญต่อการรับมือกับโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งหากเรากินอาหารหมักดองก็จะได้ทั้งความอร่อยและผลที่ดีต่อสุขภาพ แต่ก็ควรที่จะรับประทานเป็นบางครั้งบางคราว เพื่อเป็นการสร้างสมดุลนะครับ วิธีที่ 15 กินอาหารที่มีธาตุสังกะสีทุกวัน ซึ่งธาตุสังกะสีเนี่ยนะครับ มันก็มักจะอยู่ในอาหารประเภทหอยนางรมหรือตับสัตว์ อย่างตับหมู ตับไก่ วิธีที่ 16 ก็ควรที่จะใช้น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวมาปรุงอาหารแทนนะครับ ซึ่งหากต้องการห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์เนี่ยก็ควรที่จะเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจว่ามีน้ำมันปรุงอาหารที่ดีและก็ไม่ดีนะครับ หากเลือกน้ำมันที่ดีเนี่ยก็จะมีความอุ่นใจได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ วิธีที่ 17 หากจะบริโภคของหวานก็ควรที่จะคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีนะครับ เช่นอาหารของหวานประเภทพวกดาร์กช็อกโกแลต 70% ขึ้นไป น้ำกะทิ ผลไม้ที่มีค่าดัชนีความหวานหรือว่าน้ำตาลต่ำนะครับ หรือประเภทหญ้าหวานเป็นของว่างที่ดีต่อร่างกายมากกว่าที่คิดนะครับ วิธีที่ 18 หลังกินอาหารเสร็จแล้ว 20 นาที ควรที่จะแปรงฟันให้สะอาดทั่วถึง ซึ่งเมื่ออายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ย หลังกินอาหารแล้วแค่แปรงฟันอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ เนื่องจากในช่องปากก็คือรังหรือว่าที่ซุกตัวของแบคทีเรียดีๆนี่เองนะครับ จึงจำเป็นต้องป้องกันไม่ให้แบคทีเรียที่เป็นอันตรายจากปากผ่านไปยังสมองได้ วิธีที่ 19 ควรที่จะกำจัดเชื้อราให้ราบคาบทั้งในบ้าน รถ และก็ที่ทำงาน ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าอาจจะดูเหนือความคาดหมายนะครับ แต่เชื้อราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสาเหตุของโรคอัลไซเมอร์เช่นกัน เราควรที่จะหมั่นทำความสะอาดบ้าน รถ และก็ที่ทำงานให้บ่อยขึ้นกันดีกว่า วิธีที่ 20 พยายามลดความเครียดและเผชิญปัญหาอย่างมีสติ ซึ่งไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะขจัดความเครียดจนเหลือค่าเป็นศูนย์นะครับ เพราะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญก็คือการเพิ่มเวลาพักผ่อน ปล่อยวางความตื่นเต้น ความหงุดหงิด และความเจ็บปวดบ้างนะครับ วิธีที่ 21 ปิดคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนก่อนนอน 1 ชั่วโมง ซึ่งสาเหตุของการนอนหลับยาก คนที่มีอาการเช่นนี้อาจมีปัญหาจากวิธีใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีเหล่านี้ก็ได้ ลองปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันก่อนนอนนะครับ ให้ 1 ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยลองปิดมือถือดูนะครับคุณผู้ฟัง หรือหากจะนอนเนี่ยนะครับ ก็เอามือถือไว้ไกลๆตัวก็ได้นะครับ วิธีที่ 22 ลดการใช้เครื่องสำอาง สเปรย์ฉีดผม และสารระงับเหงื่อนะครับ เพราะว่าทั้งเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผม และสารระงับเหงื่อเนี่ยก็ใช้แนวคิดเดียวกับผลิตภัณฑ์อาหารก็คือ พยายามใช้แต่อย่าให้มากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าสารจากผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยมันก็เป็นสาเหตุของการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้เช่นกัน วิธีที่ 23 ไม่สูดดมยาฆ่าแมลงหรือยากันแมลงนะครับ เพราะว่าสารพิษเหล่านี้เนี่ยมันทำร้ายสมองโดยตรงผ่านทางโพรงจมูก หรืออาจผ่านทางปาก ซึ่งก็ยังไปสร้างความเสียหายแก่ลำไส้อีกด้วย ซึ่งก็ทำให้ส่งผลเสียต่อร่างกายทั้งระบบเลยนะครับ วิธีที่ 24 ควรที่จะเข้านอนก่อนเที่ยงคืน และก็ตื่นโดยไม่ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ โอ้โห คุณฟังครับ การที่เราจะรู้ว่าโอ้โหเรานอนเพียงพอหรือเปล่านะครับ ก็คือการที่เราตื่นเองนะครับ โดยไม่ต้องพึ่งนาฬิกาปลุก เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้ซ่อมแซมตัวเองในช่วงที่นอนหลับ ทั้งยังช่วยให้ห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์ด้วย ฉะนั้นหากใครมีปัญหาด้านการนอนหลับนะครับ ควรที่จะรีบหาวิธีแก้ไขโดยด่วนเลยนะครับ คุณผู้ฟัง วิธีที่ 25 ควรที่จะเดินไปด้วย ทำอย่างอื่นไปด้วย ไม่ต่ำกว่า 20 นาที อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 ครั้งก็ยังดีนะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นการออกกำลังกาย ซึ่งการเดินเนี่ยก็มีประโยชน์ต่อทั้งร่างกายและก็สมองอีกด้วยนะครับ คุณผู้ฟัง วิธีที่ 26 แม้จะยังยุ่งอยู่หรืออยู่ในที่ทำงาน ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการนั่งเป็นเวลานานนะครับ ซึ่งเราก็แก้ไขได้โดยการที่ลุกบ่อยๆนะครับ ซึ่งเราอาจจะตั้งเวลาไว้ก็ได้ทุก 1 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะลุกมาดื่มน้ำไปเข้าห้องน้ำอะไรก็ตามนะครับ ควรที่จะมีการขยับตัวระหว่างวันบ่อยๆ เพราะว่าการนั่งนานเกินไปเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักของการเกิดโรคอัลไซเมอร์นะครับ คุณผู้ฟัง วิธีที่ 27 ก็คือควรที่จะทำงานบ้านโดยเคลื่อนไหวร่างกายให้มาก และก็จัดร่างกายให้ถูกต้องเลยนะครับ อันนี้สำหรับคนที่อ้างว่าไม่ค่อยได้มีเวลาออกกำลังกายนะครับ ซึ่งไอการทำงานบ้านเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการออกกำลังกายที่ดีที่สุดเหมือนกันนะครับ วิธีที่ 28 ก็คือเพิ่มช่วงเวลาที่รู้สึกสบายใจหรือมีความสุข ซึ่งการจัดระเบียบลมหายใจ การทำจิตใจให้สงบ และหันมาคุยกับตัวเองบ้าง ก็นับว่าเป็นวิธีรับมือกับโรคอัลไซเมอร์ที่ดีเลยนะครับ วิธีที่ 29 รับรู้สภาพร่างกายด้วยตัวเลข ไม่ใช่ความรู้สึก ซึ่งบางทีเนี่ยนะครับ การที่เรารู้สึกว่าฉันยังสบายดีอยู่ หรือการมองกระจกแล้วก็ยังรู้สึกว่าฉันเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดูที่จะอ้วนขึ้นเท่าไหร่เลยนะครับ ซึ่งวิธีเนี่ยมันเป็นวิธีการมองด้วยสายตาของเรา แล้วก็วัดด้วยความรู้สึก วิธีที่ดีนะครับ ควรที่จะใช้ตัวเลขนั่นก็คือไปตรวจร่างกายนะครับ แล้วก็ดูดัชนีมวลกายต่างๆดีกว่านะครับ คุณผู้ฟัง วิธีที่ 30 หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงทั้ง 2 อย่างนะครับ ก็คือโรคกรดไหลย้อนกับโรคเบาหวานให้สุดชีวิตเลยนะครับ เพราะเขาบอกว่าปลายทางของโรคอ้วนเนี่ยก็คือความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆ เช่นโรคเบาหวานและก็โรคกรดไหลย้อน ซึ่งมันก็นับว่าเป็นหนึ่งในสัญญาณของโรคอัลไซเมอร์นะครับ คุณผู้ฟัง วิธีที่ 23 ควรที่จะเลิกสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วขึ้นชื่อว่าเป็นบุหรี่เนี่ยมันก็เป็นสารเสพติดที่ให้โทษต่อร่างกายนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่โรคอัลไซเมอร์อย่างเดียวนะครับ คุณผู้ฟัง วิธีที่ 32 ควรที่จะระลึกว่ายาเนี่ยเป็นยาพิษด้วยและลดการใช้เท่าที่จะทำได้นะครับโอ้หลายคนนะครับเจ็บป่วยไม่สบายนิดๆหน่อยๆนะครับก็รับประทานยานะครับซึ่งเขาบอกว่ายาปฏิชีวนะบางอย่างเนี่ยนะครับมันก็มีสารบางตัวที่ส่งผลให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้เหมือนกันซึ่งหากเราคิดที่จะซื้อยาสามัญที่มีขายทั่วไปมากินเนี่ยลองคิดดูก่อนนะครับว่ามันถึงความจำเป็นที่จะต้องกินยาจริงๆหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหป่วยนิดป่วยหน่อยก็รับประทานยานะครับอันนี้ส่งผลเสียกับร่างกายมากกว่าผลดีนะครับคุณผู้ฟังและวิธีสุดท้ายนะครับวิธีที่ 33 ควรที่จะสร้างภาวะคีโตซินด้วยการจำกัดปริมาณน้ำตาลและแป้งรวมไปถึงออกกำลังกายและก็รวมไปถึงการอดอาหารนะครับก็เป็นวิธีจากที่ได้พูดถึงในหัวข้อต่างๆก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มาจากหนังสือ 33 วิธีปฏิวัติร่างกายไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์จากนายแพทย์ Shirasawa Takuji นั่นเองนะครับ ซึ่งในหนังสือก็ยังมีวิธีปฏิบัติและก็รายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะแยะเลยนะครับหากคุณผู้ฟังสนใจก็ลองไปศึกษาหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับและนั่นนะครับก็เป็นสาระดีๆที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้สำหรับวันนี้เวลาของรายการชั่วโมงหนังสือก็หมดลงแล้วครับคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 18 น.ถึง 19 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และการเตือนภัยหากคุณผู้ฟังต้องการแนะนำติชมรายการก็สามารถส่งข้อความมาหาผมได้นะครับทางเพจ Facebook Digital Media ST สำหรับวันนี้ผมอาจารย์หนุ่ม Sarawut Thongsrikham ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
เพราะคำตอบมีอยู่ในหนังสือ เดินทางและเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ พร้อมกับความเพลิดเพลินจากหนังสือ ดำเนินรายการโดยอาจารย์หนุ่ม ดร.สราวุฒิ ทองศรีคำ ในรายการชั่วโมงหนังสือ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัย ระบบ AM ความถี่ 1,467 กิโลเฮิรตซ์